วันนี้กับช่องเด็กแว่นกับพ่อจอมอ้วนนะครับ
วันนี้มาพามาเที่ยวชมสนามฟ้านะครับ พิมพ์ วันนี้มาซ้อมอะไรครับ
ต้องถอดรองเท้า เดี๋ยวเป็นประตูครับ
เอาครับใครจะเป็นกูครับเอา เด็กแว่นเป็นประตูนะครับเอา ทีมเตะคนแรกเลยครับจุดโทษ เริ่มทีม เอาละครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวครับรอแป๊บหนึ่งครับนี่ เอานี่แค่นี้พอครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวโอ้โห ไม่เข้าครับ เอาใหม่ครับยิงครับ โอ้โห พี่วิ่งไปใหญ่เลยครับ พี่เลี้ยงเข้ามาเลย เร็ว เดี๋ยวครับพีมเลี้ยงเข้ามาครับเลี้ยงเข้ามา เลี้ยงเข้ามาเลยครับเด็กผอมเลี้ยงเข้ามา เอาครับ ยิงได้เลยโอ้โห เด็กผอมวิ่งไปเก็บครับ เร็วครับ เอาครับเด็กผอมเร็วๆครับ หรือว่าเด็กผอมจะเป็นโกมั่ง
ผมยิงเข้าเลย
เอาเร็วครับมายิงเร็วครับ
แขนเตะต้นขาด้วย
เร็วครับเด็กผอมเร็วเร็ว
ไม่รีบเดี๋ยวให้พีมาเป็นนะครับ
เร็วเร็วครับ
แล้วกดกลับไปเอาแท็บเล็ตนะ
เอาเลยครับ
ยิงไม่เข้าพาเอาไปใส่
โอ้โห เข้าแล้วครับแหมเอามาเป็นโกครับยิงเข้าเป็นโกมั่ง ไปเด็กแว่นไปเตะมั่งครับ
จบเรียนจบแล้ว
มั่นใจขนาดนั้นยืนบนเส้นขาวเลยครับอย่าเข้ามาในเส้นเขียวเลยครับ ยืนตามกติกาครับ เอ้ย ไปบีมไปเตะยืนบนนี้บีมอย่าเข้าไปนะ
ทำไมมันสบายจังเลยอ่ะ เป็นใจยังได้เริ่ม
เดี๋ยวครับเอาเลยครับ โอ้โหกล้ามกาครับ
เก่งกว่าพีเคหน่อยนึง แต่พีชอบส่ง
เร็วครับ เร็วๆครับเด็ก
ผ่านไปแล้วเนี่ย
เร็วๆลูกสุดท้ายแล้วครับ
ไม่ผมจะเล่นต่อไปเรื่อยๆยิง
ครับ
เลี้ยงมาก่อนก็ได้แล้วยิงก็ได้มาถึงตรงเส้นขาวอ่ะ หน้าขาวอ่ะเลี้ยงแล้วยิงเลยก็ได้
โอ้โห เข้ามุมครับแต่บีเป็นโกครับอย่าเข้ามาหลังเส้นขาวนะครับ นี่ครับยืนบนเส้นขาวครับทีมครับเอาลูกสุดท้ายครับเร็วครับ ทีมมาครับเตรียมตัวพิมพ์เตรียมตัว เฮ้ยโอ้ เข้าอีกแล้วครับเอา bye bye ก่อนครับ bye bye สนุกเล่นบอลที่สนามฟ้าครับ
โอ้ย ไปเราไปถ่ายคลิป